อืมสบายดีพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากิน
นะคะ
ป่นปลาพี่น้องเอาแบบสไตล์แบบบ้านๆแบบบ้านนอกเท่านี้แหละ
กินป่น น้ำลายแตก
อืมว่าแต่
กินง่ายๆเนาะเนี่ย
อืม
อันนี้ก็
แกงหน่อไม้ไม่เท่า
แกงหน่อไม้ไม่เท่าอืม
เอาเนี่ยมันบ้านนอกเนี่ยบ้านนอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีแถมซีนนะซีนปลากัวแบบธรรมดาพี่น้อง มีลวกผัก
อ่า
หลายอย่างผักสมิด
ใหญ่อุปกรณ์
มะเขือ
จังสี่มันจึงแมน
นักก็ยัง
อืม
จังสี่มันจึงแมนมามามา
โตเป็นบนนะกับผมมา
ผักหลายอย่างเลยพี่น้องเด้อ
บ่เฮ็ดแบบนี้แหละเฮ็ดแบบนี้แหละแซ่บ
ไปกินน้ำกันพี่น้องเรียบร้อยแล้ว หลายคน
อร่อยอร่อย
อืมมื้อนี้นะ
แซ่บแซ่บ
อืมไปกินน้ำกัน
มันอันนี้ไร บ่พร้อม มาตีเจเนย
อืม
ก่อนผมบ่ทันอยาก
เอา
เฮ้ยแต่ผมบ่อยาก
สมบัติว่าแนวนั้น
เอาไปกินอะไรเนี่ยมันไข่สุด
สวัสดีพี่น้อง
เอาก่อนเอาเอาเอา
กินข้าวกันด้วยพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกัน
หลักตัก
เออ
นี่ว่ายังไม่ได้กดไปดอก
มื้อนี้ก็มาร่วมหลายคน
มาตีว่ามันจังแซ่บพร้อมกัน
แต่ว่ามีแต่คนบ่มักเข้ากล้องเขามีแต่สามคนเท่านั้น
เราไข่วะนี่ ว้าว
แซ่บๆเลยพี่น้อง
อืมแซ่บแล้วครับ
อืม
อืม
ป่นปลาเอาแบบสไตล์แบบบ้านๆหน้าพี่น้อง
อืม
เอาไปทางที่เห็น
อืม
เอาไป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 นั่งกิน
ปลานางตัวเนย
บ่บ่พอ
พอ
ปลาคอโอ้ปลาคอ แซ่บเลยเนี่ย
ปลากินตื้อหลาย
อืม
ปะเนี่ยปะนางบ่ให้ว่าเนาะอืม
เออ โอ้แพ้ปลาพอปลายังโมมี่
บ่
ปลาแพ้บ่แพ้
แม่นแม่น
เนาะ
อืม
ปลานางมันเป็นโลเป็นแสนบ่
โอ้ยจิเตอร์ไรก็ยังกับปลาหน้าหาตัวเท่านี้นึง
เออ เออ
หกเจ็ดสิบพัน โอ้ยกินปลาคอ
เอาจะว่าจะได้ปลาซีโลหนึ่งแสนสาว
บ่กินดอกกินสิหมูดีกว่างัวดี
มา
โลหนึ่ง
กว่า
กินสีงัวดีกว่า
ฮะ
เออ
โอ้ยสิงัวบ่ไหวตอนส่งขึ้น ยอมยอมยอมได้เลย
บ่กินหมูดีกว่าคันว่าไปสิกินแสนสามปีแล้วกัน
ไปบ่รอด อืม บ่
มันคือแท้
มาที่บาจิ
อืม
เอาก่อนโดน
อืม
ยังใหม่ยัง
อืมผักกาดแซ่บแซ่บแซ่บ
จะมันสาดแซ่บ
บักซูเวอร์นี่พี่น้องเนาะ
เออเบอร์
มันแพงถ่ายรูปไปบ่
ได้เด้อ
ใช่บ่ บ่ถ่ายรูปสับ
บ่เห็น ยังอีกได้ฮะ
อืม
ยังบ่ยังอีกตัวหนึงตัวหนึ่งเขาโปรโมทเบิด ยังกูไปกินหลาย นี่พักนี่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 สเบอร์นี่
อืม
นี่ดวงเฮ็ดนี่
อืม
อืม
พักนี่เป็นกก
อืม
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 ว่าดีพี่น้องสิ
ไปดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ป่นปลาแซ่บๆมีแต่ป่นปลาบ้านเฮา
อืม กินปลาบ้านเฮา
แล้วก็สิได้มาส่งตัวดีเด้อ
คือบอกนั้นช่วยสิใช้กว่ากว่ากว่ามันกัดออกกัดเอาตรงตัว
ไม่ด่าวะ
ไป
เพราะว่าคนไทยนะ
โอ้ครับ
อืม
ก็แซ่บนะ
โอ้ยบ่
อืม
บ่บ่มักมุนน่ะนะมักโตจังซี่ โอ้ยยีแม่หมอมัน
เอา
เดี๋ยวก็แมวเลยจ้ะ
ตายแล้ว
อร่อย
จ้างบ่ย่างจ้างอันหนึ่งเนาะ
พอดีพอดี ตั้งบ่
กินจังใหม่
อืม
ให้เห็ดกลางบ้าน
เขาเห็ดมาแต่บาน
หน่อไม้บ่พี่
แกงแบบบานๆเนาะ
มีแต่หน่อไม้ดองก็เลยบ่เอา
อืม อืม
หน่อไม้ดองก็เลยบ่เอา
แล้วก็ไปหาแหมา
อืมจีนัง
หืม
ไอ้สำนึกเขาบอก
จะเลย
น่าจะปืน
อ้าวแล้วว่าเขาถอดไข่อยู่ใช่
อ้าว
อ้าวใหม่คักๆ
ไม่ว่ายังหันอ้าววันนี้เราอยู่เดิม
อ้าวเออเนี่ย
บ้า ไปดีกว่าอยู่นึงเลย
ตายสุด มันอยู่ยังเห็ดสู้กัน
ทอดไข่ปลาไหวอยู่
ไฟกับไม้เฮือน
ก็
ไม้เฮือน
เตาไฟฟ้าอุ้ยมันเตาเตาเตาถ่าน
ทานจะคอยแต่ว่า
ไฟแล้ว
บ่ไหมดอก
เอาใส่แบบว่าเอาใส่ทำให้มันเองนะ
จะได้มาถิ่มมาเสย
อ้าว
อืม
ผู้อื่นก็มากินเขา
เอาปะไหวนะ
ผู้อื่นก็มากินเขา
ไม่ไปตาเห็ดเลยเห็ดตาเห็ดเลย
อันตรายเลยเว้ย
น้ำยกน้ำสุกอะไร เพื่อนดินเนาะ
เริ่มกินได้ทั้งลมใหม่
หึ
แบบสุดเลย
แต่สุดจะเลิกปลอดไข่
อืมโอเคเลยค่ะค่ะ
เออก็เด้อ
อืม
คอยกินน้ำมาสามสี่จอกเดี๋ยวเฮ็ดน้ำกินน้ำน้ำ
ได้ได้เงินหน่อยสิ
บ่แล้ว
บุทุบเท่าไหร่บ่
บ่บ่ได้
ยังอีกเท่าไหร่ขั้นตอนบ่
อืมชั่วโมงบ่ได้บ่ผ่าน
มีเวลาให้มันเนาะ
แม่นแล้ว
พอมันมันจะนำมือสองกับสามเนาะ
บอกให้ได้เดี๋ยวเงินนะครับ อืมเฮ็ดอยู่นี่บอกอยู่
แม่นแล้วเราบ่มีเวลา
มันบอกดูทุบเรื่องเงินเขา
อืม กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายละ กดติดตามกันน้อยหน่อย
มันบอกลูกไข่นี่เนี่ยกินอยู่ว่าหลอกไข่
มันไปกดอยู่ที่ไหนมันกดข้อมูลเบิดอ่ะ
ไข่แซ่บๆได้
ไม่กดบล็อกเอาเบิด
อ่า
แล้วเจ้าสองเครื่องมาพี่เอาพี่
เอาปั่นหนึ่งเอง
อืม
เนี่ยมันก็นั่นแหละเดี๋ยวลงขึ้นกับอะไรนะ
ได้แล้วเอา เขาบ่หวังผลนำแนวเนาะ
หืม
บ่หวังผล
วางวางไหลพ้นอะไรก็ไหลนี่นะ
เรียนซื่อๆเนาะ
บ่เขาบ่มีเวลา
ไม่แสบๆพี่น้อง
มันมีเวลาได้แล้ว
เลยครับ
แต่ว่าแสง
อืม
แล้ว
ไอ้บางคนเราเฮ็ดแค่หนึ่งเฮ็ดหนึ่งเนี่ยเฮ็ดหนึ่งนัวๆอืม
คนปลาสามัคคี
บนปลาสามัคคี ทอดไข่
อืม
ปิ้งซี้น
อืม นี่ก็แห้งแห้งไปเตาไฟฟ้า
อืมซี้นก็ซี้นแห้งนั่นแหละ
โอ้ยสมัคคีอีเนาะ
อืม
เป็นยังสิจ้ะ
อืม
เป็นยังสิ
อยู่นาที่ทั้งที่อัตปือ
อืม
ไปไอ้
ปือเสียไปโอ้
อาทิตย์เดียวสองเดือนบ่
สุดยอดเลยไปคลิปเลย
หรือเปล่า
อืม
เดินป่า
หรือเปล่าบ่
หาสิบป่า
นี่เราขายอะบ่
กินไข่นะ
ว่ามันบอกใครเกือบไหม
พอดีแซ่
ต่างประเทศ
อยู่ทางเครื่อง
ฟังไม่ถึง
อืมโทษว่าเดี๋ยวมัน
หืม
เนาะ
คือ ลืมไปแล้ว
ก็ฮักกูเลย
ไม่ใช่กู้อยู่
ไม่ใช่
อ๋อเสียแล้วเนาะ
ซื้อเนาะ
ไม่ใช่
เขาซื้อแล้วสลากก็ซื้อเอา
หืม
เขาซื้อสลากเขาขายให้ก็ซื้อ
เท่าไหร่ก็ขาย
อืม
หาปัญหา
อืมอืมใครอื้อบอ
ไหนบอก
เอา
มา
จกสลากได้เขาจะขายต่อให้เรา
เขาจกสลากได้เจ้าของบ้านพักมันเหลือหลายโผล่ก็ลั่น
อืม
ได้ขายให้เลย
เลยครับสี่สิบไป
อันนี้ผักโคมตัวผักโคม
แล้วจะมาส่งดีจ้ะ
ที่พากินผักกะลาโดดมาเกลือมาเกลือกินได้หลาย ดอกไข่ก็แซ่บแซ่บแสงดอกไข่ก็มีแสงเออ
ซัมซุงสี่สิบไปนี่บ่ได้
อะไรโทษทัดบ่
แบบร้ายเลย
พี่น้องดอกไข่พี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แบบมันติดเกมนะได้แล้วสลากแล้ว ติดเกม
อืม
ของเขาก็มีของอยู่แล้ว
อืม ไม่ว่าเลยแซ่บได้
แต่มันก็จะใส่เข้าอย่างนี้
เพื่อนกินข้าวแซ่บ
เราจะไปขายหอยขายขายได้แต่เขา เราซื้อแผ่นเลยเราเลย
นักเพิ่มเนาะ
อืมเนี่ยเราบอกกิน
ปลาคอเนาะ
อืม
โลเท่าไรปลาคอบ้านเนาะ
อ๋อ
มีบ่หาสิพัน
มันก็พอกินกัน
อืม
พอกิน
ปลานางอย่าไปตื้อแต่ไม่มีปลานางนะ
ใครเกือบบริกินแล้ว
มันเป็นแบบอยากอยากอยากแล้วกินอะไรเดียวกัน
ไม่ไม่ได้หนึ่งไหม อืม
ใครคือพัน
อืม
ใครคือพันเนาะ
อืมผมเนี่ยมาไข่วันนี้กินสมไข่
รุ่นได้ก็มี รุ่นหมื่นป้ายก็มีรุ่นสามหมื่นก็มี
เหรอ
ลุ่ม
ฮะ
ลุ่ม
โดมอ๋อโดรนโดรนก็ก็โดรน
เลื่อนเลื่อนเลื่อนมันลุ่ม เลื่อนเนาะ
อ่า
ว่าของเดียวก็ยิ้มเลย
เบียร์ก็มีอ่ะบ่แซม
ฮะ
บ่ดื้อ
เนี่ย
อืม
เบียร์ก็มี
เมื่อก็ปนปลา
โอ้
อย่างเงี้ย
ลองนะ
อ่าเขางามเลยนะขอเกาะมา
มาจากการคุยไปแวก็ให้กินนะเบียร์แล้วหนึ่ง ส่วน รู้สึกว่าไปนะเขาได้บ่สบาย ไข่ยุ่ง มันเศร้านะ
เนาะ
เวลาเจ็บหัวหัวเนี่ย
ซ้ำเหลือแล้ว
เจ็บหัวแบบแบบมุมเลย
ไม่ได้มืออื่นมือว่างตากไหนลูกเนาะ
เนาะ
ไปเลยเนาะ เริ่มแล้ว
เนี่ย
อยู่กับที่
อ๋อ อืมกินเบียร์ทิ้งเหรอ
ได้แกงมาใหม่
กินทุกแรกเหรอ
แกงมันจะบานไม่เท่า
อันนั้น
น้องบัวแกงแบบธรรมศาสตร์บ้านเฮา
ดองต้นบีกระทิงนี่หรือว่าบีกระทิงสดๆเหรอ
บ่ได้ใส่หยัง
กินแบบตา
แต่เขาไปหาแหนงมา
โอ้
อืมแบบมา
ใบดีกระทิ้ง
โอ้ใครแน่มีเพื่อนเขามี แม้เราจนฟันถิ่มมันหลายกว่า
พกยาใหม่สิดีกว่าเก่า
เขาย่างเริ่ม
ใช่ไหม
ตัดต่อนะครับโปรแกรมเคยตัด
ใส่อะไร
ตัด ตัดวิดีโอมา
ใส่วิดีโอเมเกอร์
อืม
ยูคัตก็ได้ หรือว่าใส่ใส่ คินิเมสเตอร์ คายเมสเตอร์
อืม
ปนปลาไม่กินโดนเลย เลยกินเจ๊หมู
โอ้ยบ่ได้บ่ได้กินรสเลยนี่
มันกินโดนอีดีที่ไปซื้อมาปนกิน ได้กินแต่หมูกับเป็ด
กินหมูกับเป็ดอยู่ไหนซื้อมาให้เงินมาก็ซื้อหมูกับเป็ด
อืม หมูกับเป็ด
อาหารประจำเลยหมูก็เป็น
อืม
อืมบ่ขาดตู้
มาขาดกู
ไปนี่แล้วก็
ไทย
เมื่อคนจะเฮ็ดเอากวดเป็ดลง
อืมก็บอกเยี่ยมขอที่ตอนเสาร์
เฮ็ดจม จมก็ให้แจ้
อืม
อยากกวดเป็ดเด้
เนี่ยนั่นก็คือสืบเว็บ
ตอน ตอนเที่ยงมันสิไปซื้ออยู่ห้างบอนซีแหกไฟแดงนั่นแหละ
คือ คือแพ้ท่าบ่อีก
อืม
อืม จากคลิปนี้ก็สว่าคำสำนีก็ได้เพียงเด้อ
อ่า
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาส่องบ่าวแสงสวยๆนะพี่น้อง
บายดีไหม
ไม่ใช่สวยชอบเป็นสมัยแบบบัวเลย
อ่าให้น้องนิวให้น้องนิวอันนั้นนะ
เนาะน้องเขาอยู่
เออ ให้นิวบอกซะเพราะว่าเพิ่นอ่านะคุ้นเคยกันกับ เอฟ ซี ไง
คุณแล้วบ่
อืมคุ้นเคยนะอืม
แฟนคลับเพิ่น
เอฟ ซี เพิ่นหลาย
อืมเฮ็ดหน่อย
เราส่องน้องนิวเองคือบ่เห็น
อืมเอานิวฝากซะ
นั่นโทรศัพท์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ พี่น้อง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ส่องบ่าวแสงสาวสอยในเด้อขอบใจ
โอ้สมหนีซอๆเลย
เจ้า
ไปแล้ว
ดูเจ้าของคลิป
คลิปนี้เขาก็เข้ามาสบายดีนะพี่น้องเด้อ
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ไปแล้ว